กับวลีที่ถูกขุดขึ้นมาโจมตีพรรคประชาชนว่าทหารมีไว้ทำไม
ใช่ครับเราเคยตัดงบกองทัพจริงแต่ตัดในส่วนที่ไม่จำเป็น
มาพูดถึงเรื่องของความกังวลซึ่ง voter เองน่าจะกังวลประเด็นของคดีสส 44 คน
ครับ
ซึ่งมีคุณเท้งแล้วก็คุณไหมอยู่ในนั้นด้วย
ครับ
อีกหนึ่งประเด็นที่ใหญ่มากๆอย่างที่เป็นข่าวคือสสกทมเขต 33 ที่มีเรื่องพัวพันเกี่ยวกับยาเสพติด
อืม ครับ ไม่มีทางร่วมรัฐบาลกับพรรคกล้าธรรมแน่นอนแล้วก็จะไม่มีสสของพรรคประชาชนคนไหนไปยกมือโหวตให้กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยอีกต่อไปโดยเฉพาะยิ่งคุณอนุทินชาญวีรกูล
ตัวพรรคเองเนี่ยเริ่มที่จะทำใจที่จะเป็นฝ่ายค้านอีกรอบหรือยังครับเพราะว่าจากที่นักวิเคราะห์เองหรือนักวิจารณ์ทางการเมืองเองเนี่ย
อืม ครับ อืม
เริ่มฟันธงกันไปแล้วว่าถ้าพรรคประชาชนไม่แลนด์สไลด์
อืม
ก็มีโอกาสที่ขออภัยนะครับจะโดนถีบไปเป็นฝ่ายค้านเหมือนเดิม
อืมต้องบอกว่าเราหาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้ด้วยความมั่นใจนะว่าเราอยากจะมาจัดตั้งรัฐบาลประชาชนนะที่คำว่ารัฐบาลประชาชนที่ไม่ได้มีคำว่าพรรคประชาชนอยู่เนี่ยเพราะเราอยากจะมาจัดตั้งรัฐบาลที่ทำเพื่อผลประโยชน์ของคนส่วนใหญ่อย่างแท้จริง นะครับและผมก็มั่นใจว่าทั้งตัวนโยบายทั้งตัวผู้สมัครทั้งทีมผู้บริหารนะครับแล้วก็จุดยืนที่มั่นคงของพรรคเนี่ยจะเป็นสิ่งสำคัญนะที่ทำให้เราได้รับความไว้วางใจจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนและสามารถจัดตั้งรัฐบาลประชาชนได้จริง
ให้เราชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายตั้งรัฐบาลของประชาชนได้ไม่ได้ สัญญากันแล้วนะ
นะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ถ้าผลลัพธ์จากการเลือกตั้งออกมานะครับแล้วทำให้หลักการการเมืองในระบบรัฐสภาต้องเสียไปเนี่ยก็คือพรรคการเมืองอันดับหนึ่งนะครับไม่ได้สิทธิ์ในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลก่อนเกิดการรวมขั้วนะครับระหว่างพรรคร่วมอื่นๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผมไม่อยากเห็นนะแล้วก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยจับตาก่อนถึงวันเข้าคูหา ว่าแต่ละพรรคการเมืองเนี่ยประกาศจุดยืนของตนเองไว้อย่างไร พรรคประชาชนเนี่ยเราประกาศไว้ชัดว่ามีส้มไม่มีเทา นะตอนนี้เราเห็นปัญหาทุนเทาปัญหาสแกมเมอร์เนี่ยคืบคลานเข้ามาเกี่ยวข้องกับนักการเมืองหลายๆคนนะครับในขณะที่สื่อมวลชนหลายๆที่เนี่ยพยายามตั้งคำถามแต่ละพรรคว่าตกลงจะจับกับพรรคใดไม่ได้พรรคใดเทาไม่เทา นะครับก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนในฐานะคนที่มีอำนาจอย่างแท้จริงเนี่ยช่วยกันจับตาครับว่าถ้าหากจะกาให้กับพรรคใดพรรคหนึ่งมีความเสี่ยงหรือไม่ที่รัฐบาลชุดหน้าเนี่ยจะเป็นรัฐบาลที่อาจจะมีปัญหาสีเทาอยู่ในรัฐบาลชุดนั้นนะครับถ้าอยากได้ความมั่นใจเต็มร้อยนะว่ารัฐบาลต่อไปในอนาคตเนี่ยต้องไม่มีเรื่องสีเทานะครับอยู่ในระบบการเมืองอยู่ในการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยพรรคประชาชนคือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนมอบความไว้วางใจให้กับพรรคประชาชนครับ
ผมคิดว่ามันคือคำสามคำนี้ครับ พวกเราต้องการที่จะสร้างประเทศไทยที่ ไม่มีสีเทา ประเทศไทยที่เท่าเทียมกัน และประเทศไทยที่เท่าทันโลกครับ
แล้วนโยบายหลักของพรรคในรอบนี้คืออะไรครับ เพราะว่าตอนนี้ภาพจำที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นหน้าสื่อแค่การแก้รัฐธรรมนูญกับการตรวจสอบกองทัพ
ครับ ต้องบอกว่าเรามีหลายเรื่องมากนะครับตอนนี้เนี่ยมี200กว่านโยบายจริงๆสามารถเข้าไปติดตามได้ในเว็บไซต์ของพรรคประชาชนนะครับแต่ถามผมว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดณตอนนี้นะครับทั้งนโยบายด้านการยกระดับเศรษฐกิจปากท้องนะครับการทำสวัสดิการทั่วหน้านะครับแล้วก็การแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ แทบทุกนโยบายเลยครับหนีไม่พ้นว่าต้องใช้งบประมาณแผ่นดิน นะครับแล้ววันนี้เนี่ยเรายังมีรูรั่วจากเงินภาษีค่อนข้างเยอะปีหนึ่งขั้นต่ำเนี่ยหลายแสนล้านบาทแน่นอนนะครับที่ออกไปทางระบบการจัดซื้อจัดจ้างเพราะฉะนั้นถ้าถามผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างแรกที่ต้องทำเนี่ยก็คือขจัดปัญหาเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเอาเรื่องสีเทาออกจากระบบการเมืองออกจากระบบราชการเพราะว่าเป็นจุดตั้งต้นที่เราจะต้องทำก่อนถ้าเราไม่ทำเรื่องนี้ก่อนเนี่ยนโยบายอีกหลายเรื่องฮะมันไม่สามารถทำได้นอกจากนโยบายที่ใช้เรื่องของเงินภาษีแผ่นดินเนี่ย ที่เกี่ยวข้องกับค่าครองชีพประชาชนอย่างแท้จริงอย่างเช่นนโยบายเรื่องค่าไฟนะครับพรรคประชาชนมีนโยบายลดค่าไฟทันที25 สตางค์ถ้าเรากล้าเข้าไปเจรจากับกลุ่มทุนพลังงานเอาอำนาจรัฐเข้าไปต่อรองกับเขาเพื่อผลประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ แต่ถ้าการเมืองยังเริ่มต้นไม่ถูกต้อง รัฐบาลยังมีนักการเมืองบางส่วนที่มีความสนิทชิดเชื้อมีผลประโยชน์ทับซ้อนกับกลุ่มทุนพลังงานเนี่ยจะเลือกตั้งไปกี่ครั้งค่าไฟก็ยังไม่ถูกลงในเชิงโครงสร้างแน่นอนนะเพราะนั้นผมยืนยันอีกหนึ่งครั้งว่าเรามีนโยบายหลายอย่างนอกจากการแก้ไขรัฐธรรมนูญ นอกจากเรื่องนโยบายที่เกี่ยวข้องกับกองทัพหรือที่เราถูกโจมตีนะเรามี200กว่านโยบายแต่ว่าถ้าเลือกมาหนึ่งอย่างสำคัญที่สุดก็คือการทำการเมืองที่ไม่มีสีเทาก่อน
ซึ่งมองว่าการแก้รัฐธรรมนูญคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนการเมือง
ครับ คือต้องบอกว่าปัญหารากฐานของประเทศไทยที่ผ่านมาถ้าเรามองย้อนไป20กว่าปีนะครับ เป็นปัญหาที่วิกฤตการณ์ทางการเมืองทำให้เกิดวิกฤตประเทศเศรษฐกิจเราโตรั้งท้ายอาเซียนสังคมมีความเหลื่อมล้ำสูงมากส่วนเป็นอันดับหนึ่งในเอเชียดัชนีชี้วัดของประเทศไทยตกต่ำลงทุกด้าน รากเหง้ามาเกิดขึ้นจากการเมืองที่ไม่มีเสถียรภาพการเมืองที่ไม่มีความเป็นประชาธิปไตยการเมืองที่ไม่มีความโปร่งใสและก็ไม่มีความยึดโยงกับประชาชน ดังนั้นเนี่ยถึงเป็นที่มาที่พรรคประชาชนเราพยายามผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ผมมีคำถามหนึ่งคำถามง่ายๆนะฮะ ถ้าประชาชนทุกคนอยากเห็นประเทศที่มีความโปร่งใสนักการเมืองที่โกงกินข้าราชการที่ทุจริต ต้องได้รับการลงโทษเนี่ยถามว่าเป็นหน้าที่ใครหน้าที่องค์กรอิสระที่เข้ามาตรวจสอบใช่หรือไม่แต่ที่ผ่านมาเราไม่ค่อยเห็นนะฮะ องค์กรอิสระที่ใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญจะ มาลงโทษนักการเมืองมาลงโทษข้าราชการที่ทุจริตคอร์รัปชัน เราเห็นแต่องค์กรอิสระสั่งยุบพรรคการเมืองสั่งตัดสิทธิ์นักการเมืองตลอดชีวิตนะฮะดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยองค์กรอิสระเนี่ยใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญเพื่อเป็นอาวุธทำลายล้างกันทางการเมืองไม่ใช่เป็นอาวุธในการตรวจสอบนะครับแล้วก็ลงโทษคนผิดดังนั้นถ้าอยากได้ประเทศที่โปร่งใสมากขึ้นเอาแค่ประเด็นนี้ประเด็นเดียวเนี่ยสุดท้ายหนีไม่พ้นว่ายังไงก็ต้องกลับไปแก้รัฐธรรมนูญให้องค์กรอิสระเนี่ยทำหน้าที่เพื่อประชาชนอย่างแท้จริงนะครับแล้วก็เป็นกลางอย่างแท้จริงครับ
ณตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องทหาร กับวลีที่ถูกขุดขึ้นมาโจมตีพรรคประชาชนว่าทหารมีไว้ทำไม
ครับคำตอบสั้นๆสำหรับคำถามที่ว่าทหารมีไว้ทำไมก็คือทหารมีไว้ปกป้องประเทศนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยพรรคประชาชนเราสนับสนุนการทำหน้าที่ของกองทัพให้มีความทันสมัยมาโดยตลอดยกระดับสวัสดิการทหารชั้นผู้น้อยนะครับปกป้องคุ้มครองนะครับไม่ให้พลทหารหรือว่าทหารชั้นผู้น้อยเนี่ยถูกรังแกถูกซ่อมหรือถูกซ้อมนะครับที่ผ่านมาเราพูดเรื่องนี้มาโดยตลอด มีข้อโจมตีอีกเช่นกันว่าเอ๊ะที่ผ่านมาเนี่ยพรรคประชาชนหรืออดีตพรรคก้าวไกลเคยตัดงบกองทัพไหมใช่ครับเราเคยตัดงบกองทัพจริงแต่ตัดในส่วนที่ไม่จำเป็นไม่ว่าจะเป็นเรือดำน้ำหรืออะไรต่างๆงบอาวุธหลายคนก็โจมตีว่าเอ๊ะพรรคประชาชนไม่สนับสนุนการซื้ออาวุธก็ไม่จริงที่ผ่านมาเราสนับสนุนการซื้อเรือฟริเกตนะครับเครื่องบินรบกริพเพนนะครับที่มีความจำเป็นต่อการป้องกันประเทศเราก็จะเห็นว่าปัญหาความขัดแย้งไทยกัมพูชาล่าสุดเนี่ย จะเห็นว่าอาวุธหลายๆอย่างที่กองทัพใช้ในการป้องกันประเทศเนี่ยก็เป็นสิ่งที่พรรคประชาชนสนับสนุนให้อุดหนุนงบประมาณเอางบประมาณไปซื้อมาในการพิจารณางบที่ผ่านมานะครับดังนั้นเนี่ยข้อโจมตีหลายๆอย่างก็อยากจะฝากประชาชนทุกคนนะครับช่วยกันติดตามสื่อสารช่องทางทางการของพรรคนะครับหรือว่าย้อนกลับไปดูการอภิปรายในอดีตก็จะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยพรรคประชาชนหรือพรรคก้าวไกลเนี่ยเราไม่ได้มีจุดยืนตรงข้ามกับกองทัพแต่อย่างใด
รู้สึกน้อยใจไหมครับ ที่เวลาไปลงหาเสียงเนี่ยกลับต้องมานั่งตอบคำถาม หรือต้องมานั่งอธิบายประเด็นเรื่องแก้112ทำไมคุณไม่รักกองทัพเหรอ แทนที่เราจะได้นำเสนอนโยบายอื่นๆที่ทางพรรคมี
ก็เป็นหน้าที่ของคนที่อาสามาลงเลือกตั้งครับที่ต้องเข้าไปทำความเข้าอกเข้าใจกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนสิ่งหนึ่งที่สำคัญณตอนนี้ก็คือเราอยู่ในยุค สงครามข้อมูลข่าวสารนะครับซึ่งสื่อบนโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นสื่อที่สำคัญนะเพราะว่าเข้าถึงโดยตรงคนทุกๆคนได้นะครับก็อยากจะฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับในช่วงหัวโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการได้รับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องเพื่อที่ทุกท่านเนี่ยจะได้ใช้เป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจไปหย่อนบัตรเลือกตั้งในคูหานะดังนั้นเนี่ยก็อยากฝากอีกหนึ่งครั้งติดตามช่องทางทางการของพรรคจากสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ลองย้อนไปดู digital footprint ในอดีตย้อนไปดูคลิปการอภิปรายในอดีตย้อนไปดูคลิปการให้สัมภาษณ์ในอดีตของตัวแทนจากทุกๆพรรคการเมืองครับก็จะได้ข้อเท็จจริงที่รอบด้านมากขึ้น
ด่วนพรรคประชาชนเตรียมแถลงเปลี่ยนตัวผู้สมัครสสกทมหลังบุญยฤทธิ์เรารุ่งโรจน์สสพรรคประชาชนถูกตำรวจเข้าจับกุมข้อหาฟอกเงิน
ได้เงินเป็นรายเดือนจริงไหมครับพี่เท่าไหร่ครับไม่จริงใช่ไหมครับไม่จริงเรา
ไม่จริงครับ
อีกหนึ่งประเด็นที่ใหญ่มากๆอย่างที่เป็นข่าวคือสสกทมเขต
ปฏิเสธ
ครับ
33ที่มีเรื่องพัวพันเกี่ยวกับยาเสพติดจนต้องเปลี่ยนตัวผู้สมัครตรงนี้เองทำไมถึงยังเกิดเรื่องนี้กับพรรคอีกครับ
ครับ คือผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่า หลักการของพรรคประชาชนตั้งแต่ต้นสมัยอนาคตใหม่เนี่ยเราต้องการสร้างพรรคมวลชนเรามีคำพูดที่ยึดถือมาโดยตลอดว่าคนธรรมดามาทำงานการเมืองได้เพราะฉะนั้นโดยหลักเลยพรรคเราเปิดกว้างให้ใครก็ได้เข้ามาทำการเมืองนะฮะดังนั้นกระบวนการการตรวจสอบที่เข้มข้น โปร่งใสและเปิดกว้างก็มีความสำคัญไม่แพ้กันเพราะเราต้องเช็คประวัติปูมหลังนะว่าบุคคลคนนั้นเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ไม่ถูกต้องหรือเปล่านะครับแล้วคำประกาศของพรรคจุดยืนของพรรคในการเลือกตั้งครั้งนี้ที่เราบอกว่ามีส้มไม่มีเทาไม่ได้หมายความว่าตั้งแต่วันแรกที่เราเข้าไปบริหารราชการแผ่นดินเนี่ย ประเทศจะโปร่งใสประเทศจะเป็นสีขาวประเทศจะไม่มีเรื่องสีเทาเลยนะฮะแต่ความหมายของมันก็คือเราไม่ทน ต่อเรื่องสีเทาเราไม่ทนต่อปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันถ้าเรารู้ว่ามีคนภายในพรรคถ้าเรารู้ว่ามีคนภายในรัฐบาลถ้าเรารู้ว่ามีคนภายในระบบราชการเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้เราต้องดำเนินการอย่างเด็ดขาดทันทีอันนี้คือความหมายของคำที่เราใช้ในการแคมเปญหาเสียงว่ามีส้มไม่มีเทานะครับในทางกลับกันที่ผ่านมาเราเห็นว่าปัญหาของประเทศที่ผ่านมาเนี่ยรู้ว่าตำรวจไทยเก่งตำรวจไทยรู้ทุกเรื่องนะฮะ รู้หมดว่าพ่อค้ายาเสพติดอยู่ไหนเรารู้ว่า คนที่เป็นผู้รับเหมางานรัฐนับมีใครบ้างที่เกี่ยวข้องกับบ้านใหญ่ในแต่ละจังหวัดแต่เรามีข้อมูลแต่ปัญหาต่างๆเหล่านี้กลับไม่ถูกจัดการ ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยขาดในเรื่องการสร้างวัฒนธรรมความรับผิดรับชอบคือคนทำผิดไม่เคยถูกลงโทษนะครับเลยทำให้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในประเทศเนี่ยบานปลายนะครับเพราะนั้นดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับประเด็นที่เกิดขึ้นที่เกี่ยวกับผู้สมัครเขต33ของกทมเนี่ยผมยืนยันว่าเราแสดงออกให้ชัดให้สังคมเห็นชัดว่าถ้าเรารู้เมื่อไหร่นะว่าผู้สมัครของเราเนี่ยมีข้อบกพร่องไม่ถูกต้องตรงไหนเราจัดการทันทีนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเหตุสุดวิสัย ดูตามไทม์ไลน์เนี่ยเราเช็คประวัติมาหมดแล้วนะครับประวัติอาชญากรรมก็ไม่มี หมายเรียกก็ไม่เคยมีนะครับแต่เพียงแต่ว่ามาถูกออกหมายเรียกในวันที่19นะครับแล้วก็เพิ่งถูกจับกุมในภายหลังนะครับทำให้ในช่วงเวลาที่เรามีการเช็คประวัติเนี่ยนะครับเราไม่ได้พบข้อมูลต่างๆเหล่านี้เลยแล้วทันทีที่มีข่าวว่าเกิดการจับกุมเนี่ยแล้วเรายื่นใบสมัครกับกกต.แล้วเราก็เปลี่ยนตัวผู้สมัครทันทีโดยส่งคุณเท่าพิภพไปลงแทน
แล้วตอนนี้ยังคงมั่นใจอยู่หรือเปล่าครับว่าในเขตของกทมเนี่ยพรรคประชาชนเองจะยังสามารถกอบโกยสสได้เหมือนรอบที่แล้ว
ครับผมเชื่อมั่นว่าการจัดการของพรรคนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งคุณเท่าพิภพนะไปลงสมัครรับเลือกตั้งในเขตที่33แทนเนี่ยเป็นคนที่ประชาชนทุกคนเห็นว่ามั่นใจได้ว่าไม่มีเรื่องสีเทาแน่นอนทำงานได้อย่างดีในฐานะผู้แทนมาถึง2สมัยนะฮะนี่ก็เป็นสิ่งที่จะกอบกู้ความเชื่อมั่นนะกับ voter กับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วนอกเหนือจากการแก้ไขปัญหา ในเขตเลือกตั้งที่33เนี่ยเรายังมีนโยบายอีกหลายอย่างนะครับรวมถึงทีมผู้บริหารมืออาชีพที่ตอนนี้เดี๋ยวจะทยอยเปิดตัวไปเรื่อยๆจนถึงวันที่11มกราคมนะครับก็ยังมีความมั่นใจอยู่ว่าจะได้รับความไว้วางใจไม่เฉพาะกับในพื้นที่กทมแต่ว่าประชาชนทั่วทั้งประเทศด้วยครับ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่2ไม่ใช่ใครอื่นครับพี่ไหมสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคประชาชนฝ่ายนโยบายครับเชิญครับ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีลำดับที่3ของพรรคประชาชนอาจารย์ต้นวีรยุทธ์การชูฉัตรครับเชิญครับ
จุดยืนอะไรหรือเงื่อนไขอะไรที่จะร่วมรัฐบาลกับพรรคประชาชนได้ครับ
ครับก็ได้ประกาศไปแล้วว่าไม่มีทางร่วมรัฐบาลกับพรรคกล้าธรรมแน่นอน นะครับแล้วก็จะไม่มีสสของพรรคประชาชนคนไหนไปยกมือโหวตให้กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยอีกต่อไปโดยเฉพาะยิ่งคุณอนุทินชาญวีรกูลจุดยืนที่3นะครับก็คือในเรื่องที่ว่าเราจำเป็นนะครับที่ถ้าจะตั้งรัฐบาลชุดหน้าที่นำโดยพรรคประชาชนเป็นแกนนำเราต้องมั่นใจว่ารัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลที่เราสามารถกำกับทิศทางของรัฐบาลได้จริง ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นจุดยืนที่เราบอกว่ามีเราไม่มีเทา คณะรัฐมนตรีในชุดหน้านะครับถ้าเราเจอว่ารัฐมนตรีประจำกระทรวงคนใดที่มีประวัติเกี่ยวข้องนะครับมีหน้าข่าวเกี่ยวข้องกับเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันกับเรื่องเครือข่ายสแกมเมอร์กับเรื่องยาเสพติดกับเรื่องสีเทาทั้งหลายเราสามารถสั่งปลดออกผมในฐานะนายกรัฐมนตรียกหูสั่งปลดออกได้ทันที ถ้าคุณไม่ยอมปลดออกเราก็เปลี่ยนพรรคร่วมรัฐบาลนะครับในกรณีที่จำเป็นต้องเป็นรัฐบาลผสมนะดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นหลักการที่สำคัญว่าถ้าพรรคประชาชนจะเป็นแกนนำรัฐบาลเราต้องมั่นใจว่าเรามีเสียงเข้มแข็งมากพอในการกำกับทิศทางของรัฐบาลได้ซึ่งคนที่จะเป็นคนกำหนดว่าพรรคประชาชนมีความเข้มแข็งมากพอหรือไม่ก็อยู่ที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนในวันเข้าคูหาว่าจะมอบความไว้วางใจให้กับพรรคประชาชนมากน้อยขนาดไหนครับ
นี้แสดงว่าไม่โหวตให้กับแคนดิเดตของพรรคภูมิใจไทย
ครับ
แต่ให้เขามาโหวตเราและร่วมรัฐบาลกันก็ได้
ครับก็อยู่ที่เขายอมรับเงื่อนไขเราได้ไหมถ้าเสียงของเขาไม่ได้มากพอเสียงของเราใหญ่กว่าเรากำกับเขาได้ เขามาร่วมกับเราแล้วถึงเวลาเนี่ยตัวรัฐมนตรีที่คุณจะส่งมาร่วมรัฐบาลเนี่ยต้องไม่มีประวัติด่างพร้อยถึงเวลาถ้าเราตรวจสอบไม่จำเป็นต้องถึงที่สุดทางด้านกระบวนการยุติธรรมนะฮะแค่มีข่าวที่ด่างพร้อยเราสั่งเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนถ้าคุณไม่ยอมเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนพรรคร่วมรัฐบาลถ้าเสียงของเรามากพอเนี่ยนี่คือจุดยืนของเรา
มาพูดถึงเรื่องของความกังวล ซึ่ง voter เองน่าจะกังวลประเด็นของคดีสส 44 คน
ครับ
ซึ่งมีคุณเท้งแล้วก็คุณไหมอยู่ในนั้นด้วย
ครับ
คดี 44 สสเนี่ยในรอบนี้มีผลต่อยุทธศาสตร์ในการวางแผนในการเลือกตั้งครั้งนี้หรือเปล่าครับ
ก็จริงๆเราพยายามบริหารความเสี่ยงทั้งหมดนะครับเรามีแคนดิเดต3คนนะครับ1คนในนั้นที่ไม่ได้มีความเสี่ยงทางด้านคดีก็คือคุณวีรยุทธ์ กาญจน์ชูฉัตร นะครับรวมถึงสสอีกหลายๆท่านที่อาจจะมีความเสี่ยงทางด้านคดีไม่ว่าจะเป็น44สสหรือคดีอื่นๆที่เคยลงเขตเนี่ยเราก็เปลี่ยนมาลงบัญชีรายชื่อ นะเพราะนั้นเนี่ย เรื่องความเสี่ยงทางด้านคดีต่างๆเราพยายามบริหารจัดการอย่างรอบด้านทั้งหมดเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนมีความมั่นใจ นะว่าถ้ามอบความไว้วางใจให้กับพรรคประชาชนเนี่ยเราจัดตั้งรัฐบาลได้อย่างแน่นอนนะครับแล้วนอกเหนือจากการบริหารความเสี่ยงเนี่ยผมก็เชื่อว่าทั้งคุณไหมศรีกัญญาทั้งอาจารย์ต้นวิรยุทธ์เนี่ยทั้งสองคนก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมากพอนะครับแล้วก็เป็นคนที่ ถูกวางตัวไว้ว่าเป็น2ใน4รองนายกรัฐมนตรีนะครับที่จะดูแลภารกิจแต่ละด้านด้วยนะครับอีก2ท่านที่เหลือเนี่ยก็จะมีอาจารย์เดชรัตน์สุขกำเนิดนะครับแล้วก็คุณพิจารณ์ชวพัฒนวงศ์นะครับก็จะดูแลวาระหลักๆของประเทศที่เราออกแบบโครงสร้างทีมบริหารมืออาชีพไว้นะครับที่เราตั้งใจทำแบบนี้ครับเพราะเราเชื่อว่า วาระหลักๆหรือปัญหาสำคัญของประเทศในอนาคตเนี่ย ไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยผู้นำที่เข้มแข็งเพียงคนเดียวเราต้องการทีมบริหารมืออาชีพที่เข้มแข็งนะครับทั้งทีมมาแก้ไขปัญหาทุกอย่างให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับ
มีความกังวลไหมครับ
ครับก็ไม่ได้มีความกังวลอย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าบริหารความเสี่ยงทุกอย่างไว้หมดแล้วนะครับพร้อมรับมือทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นแบบ best case ก็คือกรณีที่ดีที่สุดกับพรรคประชาชนหรือว่า worst case กรณีที่เลวร้ายที่สุด ผมเชื่อมั่นว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องประชาชนมอบความไว้วางใจกับพรรคประชาชนเนี่ยถล่มทลายยังไงเราก็จะตั้งรัฐบาลได้แน่นอน
คำถามสุดท้ายแล้วครับ กับข้อครหา ตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่พรรคก้าวไกลจนรวมถึงพรรคประชาชนเองเนี่ย คือเป็นพรรคที่ไม่มีประสบการณ์อ่ะ
ครับ
มีแต่วาทกรรมอ่ะแล้วถ้าฟลุกได้เป็นรัฐบาลขึ้นมาเนี่ยพวกคุณจะบริหารได้เหรอ
ก็อย่างแรกอาจจะลองให้ทุกท่านลองมองย้อนกลับไปดูก่อนนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆพรรคที่อาจจะบอกว่ามีประสบการณ์ในการบริหารประเทศมาแล้วหลายสมัยลองดูว่าได้รับโอกาสในการบริหารประเทศมาแล้วกี่ครั้งเคยทำให้ประเทศไทยดีขึ้นหรือเปล่า พรรคประชาชนเรายอมรับฮะว่าเรายังไม่มีประสบการณ์ยังไม่มีโอกาสในการได้บริหารประเทศซึ่งอยากจะให้ทุกคนลองติดตามดูทีมบริหารมืออาชีพที่เราจะเปิดตัวในวันที่ 11 มกราคมนี้หลายคนผมเชื่อมั่นว่าเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถตรงสายอดีตนักการทูตอดีตนักธุรกิจอดีตอาจารย์นักวิชาการอดีตข้าราชการระดับสูง นะครับเรามาครบทุกสายนะครับที่สะสมประสบการณ์พร้อมเข้าไปบริหารประเทศอย่างแท้จริงนะครับแล้วเราขอโอกาสเพียงแค่ครั้งเดียวแค่เทอมเดียว4ปีฮะและผมเชื่อว่าเราจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเดินทางไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็เท่าทันโลกได้อย่างมากขึ้นและถ้า4ปีนี้เราไม่สำเร็จเราทำไม่สำเร็จอย่างที่เราได้พูดไว้เนี่ยการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับในปี 73พ่อแม่พี่น้องประชาชนก็สามารถตัดสินพวกเราได้อีกหนึ่งครั้งครับ